มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ ดอกเบี้ยถูกมากๆ ยังไงติดตามคุณเหลียงด้วยนะครับโตโยต้าพาทัวร์ครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับ วันนี้เหลียงจะพาชมรถยนต์ revo สี่ ประตู prerunner เกรด สองจุดสี่ mid mid นะครับ แต่ก่อนจะไปดูรถกันเนี่ย ผมขอแนะนำโปรโมชั่นตอนนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่ร้อนแรงสุดๆในตอนนี้ครับ ก็คือ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่นง่ายๆครับ เพียงลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และผ่อนไม่เกิน สี่ ปี รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ ถึงแม้ออกคันแรกก็ใช้โปรโมชั่นนี้ได้นะครับ สำหรับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราสามารถใช้ร่วมกับ revo ทุกเกรดรุ่นนะครับ ที่เป็น Smart Cab และ สี่ ประตู สี่คูณสอง นะครับ ย้ำนะครับ Smart Cab และ สี่ ประตูที่เป็น สี่คูณสอง ได้ทุกรุ่นเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วบอกว่าอยากจะผ่อนให้ยาวกว่านี้ ผ่อน สี่ ปีเนี่ย ค่างวดสูงเกินไป งั้นลองผ่อนสัก เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ จะมีดอกเบี้ย หนึ่ง กว่าๆให้ด้วยนะครับผม ดาว ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวด ดอกเบี้ย หนึ่ง กว่าๆเท่านั้นครับ หรือบางท่านบอกว่าอยากจะดาวน้อยๆ ไม่อยากดาวเยอะนะครับ แล้วก็ผ่อนยาวๆ อยากได้ค่างวดถูกๆนะครับผม ผมมีโปรโมชั่นนะครับ สำหรับลูกค้าที่ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวด ผ่อน แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ย สอง กว่าๆไปเลยครับผม และที่น่าสนใจมากก็คือกลุ่มลูกค้าที่เคยมีรถยนต์นะครับ ผมมีโปรโมชั่นดาวน้อยดอกถูกด้วยนะครับ ลูกค้าที่เคยมีรถยนต์นะครับ นำสำเนาทะเบียนรถยนต์คันเก่ามาแนบนะครับ รถยนต์คันเก่าเนี่ยถือครองมาแล้ว สาม ปีขึ้นไป หรือว่าผ่อนหมดแล้ว มีเล่มทะเบียนแล้วนะครับ เอามาแนบเรื่องได้นะครับ ดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อน เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบสี่ งวด รับดอกเบี้ย สอง กว่าๆเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ รีบติดต่อเข้ามานะครับ โปรโมชั่นนี้มีเวลาจำกัดนะครับผม แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย โปรโมชั่นจะประกาศเป็นเดือนต่อเดือนนะครับ รีบหน่อยนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะมีลิ้งค์ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าติดต่อผ่านทางคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมมีลิงก์ Facebook ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ในคลิปนี้ด้วย ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม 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 ห้า สี่ หนึ่ง ได้เลยครับผม สำหรับจุดเด่นของ Revo Smart Cab และ สี่ ประตูเกรด สองจุดสี่ Mid นะครับ จุดเด่นก็คือที่ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ มาพร้อมกับโคมโปรเจคเตอร์ที่เป็นลูกแก้วด้วยนะครับ กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีเมทัลลิก ออกเทาดำนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเกรด High ที่ ราคาสูงกว่านี้เนี่ย กระจังหน้าเขาจะเป็นโครเมียมนั่นเองนะครับ ส่วนไฟหน้าของเกรด Mid เนี่ยก็เหมือนกับเกรด High เลยครับ สังเกตดูคันนี้จะมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ก็คือตั้งแต่เกรด Mid ขึ้นไปเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ คิ้วโครเมียมตกแต่งกระจังหน้าและตกแต่งโป่งล้อสีดำนี้ลูกค้าสามารถสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ในเกรด Mid นะครับ ถ้าเป็น Smart Cab ล้อแม็กเขาจะเป็นขอบ สิบเจ็ด แล้วก็เป็นสีดำเงา แต่พอเป็นสี่ประตูจะได้เป็นขอบ สิบแปด ปัดเงาแบบในภาพเลยครับ รถยกสูง น็อตล้อจะเป็น หก รูนะครับ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับ พร้อมกับพับไฟฟ้าได้ แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วย มือจับตัวนี้ลูกค้าสามารถสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็จะมีตกแต่ง ฝาถังน้ำมันตัวนี้ดุดันมากเลย Revo prerunner ยกสูงทุกรุ่นในปัจจุบันนี้นะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะครับ มีการยกแหนบชุดเก่าออก และ ใส่แหนบชุดใหม่เข้าไปนะครับ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ออกรถไปนะครับ หรือว่ามาทดลองขับ พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าช่วงล่าง Revo โฉมปัจจุบันนะครับ เป็นช่วงล่างที่ดีมากนะครับ นุ่มแล้วก็เกาะถนนมากกว่ารุ่นก่อนๆ คนละคันเลยครับ เรียกได้ว่าคนละคันเลยนะฮะ อยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกท่านมาทดลองขับกันนะครับ เครื่องเสียงของ Revo prerunner ยกสูงเกรด Mid ขึ้นไปนะครับ จะสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ การเชื่อมต่อไร้สายนี้ทำให้ลูกค้าสามารถดู YouTube ผ่านเครื่องเสียงได้ด้วยนะครับ แต่มีข้อจำกัดคือต้องดูขณะรถจอดและดึงเบรกมือเท่านั้นครับ และการเสียบสายเพื่อใช้ Navigator นำทางยังคงใช้งานได้ปกติด้วยนะครับ revo ยกสูงทุกรุ่นนะครับ จะมี cool box มาให้เลยนะครับ ตั้งแต่เกรด Entry นะครับ cool box ช่องนี้นะครับ สามารถรักษาอุณหภูมิทำให้น้ำกระป๋อง สามารถเย็นได้นานมากขึ้นด้วยครับ ในเก๊ะด้านหน้ารถยนต์นะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งาน คู่มือการรับประกันนะครับ ใบรับประกันฟิล์ม เล่มป้ายแดง อยู่ครบไหมนะครับ ลูกค้าต้องคอยตรวจสอบด้วยครับ ที่สำคัญคืออย่าลืม เลขรับแจ้งประกัน และหน้าตารางพรบนะครับ ให้พกติดรถยนต์ไว้เผื่อเกิดเหตุนะครับ จะได้อุ่นใจไว้ก่อนนะครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเกรด สองจุดสี่ มิตรขึ้นไปนะครับ ก็คือจะมีกล้องมองถอยหลังมาให้กับรถยนต์เลยนะครับ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติม ถ้าเป็นยกสูงเกรด Entry ลงไปจนถึง Z Edition นะครับ ยังไม่มีกล้องมองหลังนะครับ สำหรับฝาท้ายตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้า รู้สึกว่ามันหนักเกินไปนะครับ สามารถติดตั้งตัวผ่อนแรงฝาท้ายเพิ่มเติมได้นะครับ หลังจากติดตั้งผ่อนแรงฝาท้ายเข้าไปแล้วเนี่ย เราสามารถใช้นิ้วเพียง หนึ่งถึงสอง นิ้วในการเปิดปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ ถือว่าเบามากๆเลยครับ และราคาติดตั้งเพิ่มเติมตัวนี้ก็ไม่แพงด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะให้แถมนะครับ แจ้งพนักงานขายได้เลยนะฮะ ตัวนี้ไม่แพงนะครับ revo ทุกเกรดรุ่นนะครับ ยังมีฟังก์ชันกุญแจที่คุ้มค่ามากเลย นั่นคือกุญแจระบบ Immobilizer ฝังชิปนะครับ งัดสายไฟใต้คอพวงมาลัยออกมาต่อตรง ต่อตรงไม่ติดนะครับ ขโมยยากมากนะครับ ต้องได้กุญแจ สาม ดอกจากโชว์รูมเท่านั้นนะครับ ถึงจะสตาร์ทติดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังคือการทำกุญแจหายครับ อย่าทำกุญแจหายทั้งชุดนะฮะ เนื่องจากว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าหายเพียงดอกเดียวก็ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ สำหรับกุญแจ Immobilizer นะครับ และใน revo ยกสูงเกรดมิดขึ้นไปนะครับ เราจะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังด้วยนะครับ สำหรับปุ่ม Multifunction ปุ่มกดบนพวงมาลัยจะมาตั้งแต่ revo ยกสูงเกรด Entry เริ่มต้นเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Z ตัวเตี้ยนะครับ ปุ่มกด Multifunction ที่พวงมาลัยจะมาตั้งแต่เกรดมิดขึ้นไปครับ และตอนนี้ revo ทุกเกรดรุ่นนะครับ ได้มีการขยายระยะเวลาการรับประกันเป็น ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลแล้วนะครับ ที่สำคัญคือยังมีฟรีค่าแรงให้ถึง หนึ่งแสน กิโลด้วยนะครับ เข้าเช็คระยะให้ครบนะครับผม ข้อควรระวังนะครับในระยะรับประกันนี้นะครับ ห้า ปีแรกหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรแรกนะครับ ต้องเข้าเช็คระยะที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศให้ครบระยะนะครับผม อย่าเอารถไปเข้าอู่ข้างนอกนะครับ และควรต้องนำรถเข้าเช็ค ทุกระยะให้ครบด้วยนะครับ ถ้าเกิดใช้รถน้อยก็ให้นับเดือนเอานับปีเอา ทุก หก เดือนเข้าทีนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้รถเยอะก็นับทุกหมื่นกิโลเข้าทีหนึ่งครับ หากเรานำรถเข้าไม่ครบตามระยะที่แจ้งนะครับ เราอาจจะไม่ได้สิทธิ์การรับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเลยนะครับผม ต้องระวังนะฮะ อันนี้ไม่ค่อยมีใครแจ้งลูกค้าเลย สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดอะไรเข้ามาก็ได้นะครับ ช่องเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับ หาง่ายนะครับผม แล้วผมจะนำของดีมาฝากอีกในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ รอชมของดี อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ